แต่น้ำปรุงพิเศษครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาจิ้มพอนะครับ ว่ารสชาติเป็นจะได้นะครับ ครับเป็นจะปรุงมาเจ๊เลยนะครับ เอาลุยครับทางตรงไม่ต้องอ้อม สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องตีฮักทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ บ้านลาย มุ้งใหม่หมู่9ตำบลสะบงอำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะครับนี่ครับดูป้ายครับ ครับวันนี้ก็จะพาพ่อแม่พี่น้อง ไปกินขนมเส้นนะครับ มีหันร้านหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อยู่ที่บ้านลายมุ้งใหม่หมู่9ตำบลสะบงอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาเนี่ยนะครับ วันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ไปกินด้วยกันครับ เป็นร้านน้อยๆอยู่ ตั้งหน้าปุ่นนะครับ เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยว ขายขนมเส้นอยู่กลางหมู่บ้านนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องผ่านมาตั้งนี้ก็มาแวะจิ้มดูได้นะครับ วันนี้ขายอย่างพ่อครับ นี่ก๋วยเตี๋ยวก็มีอะไร ผมเอา ขนมเส้นนะครับ มีก็ครับ
นี่ค่ะ
มีอยู่เนาะ ครับเอาถ้วยหน่อยครับ มีผักก็แม่ครับผักสด
ผักสด อ๋อวันนี้ผักสดก็มีอยู่แต่ว่ามีแต่กะหล่ำกะ
นะครับเอากระลำก็ได้ครับเอาครับนะครับ นะครับเดี๋ยว
กินนี่เหรอเอาไป
นี่ก็
เอาไปเหรอกินนี่
เอากินนี้ครับ
กินนี่เหรอ
ครับใส่ถ้วยเลยครับ นี่ครับบรรยากาศก็เป็นที่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับดูบรรยากาศภายในชุมชนนะครับ อ้าวนี่ครับ นี่ครับเปิ้นก็จะมาใส่น้ำนี่ครับ แม่ครับนี่เรียกว่าน้ำอย่างครับ
เหมือนกันค่ะ
เอาตักใส่ปรุงขนมเส้นเนาะ
ไม่หนูเส้น น้ำปล่อยบีหนูเส้นใส่
ผมเอาขนมเส้นเอาใส่น้ำนี้เนาะมีน้ำปรุงจีนะครับ
เอาไปที่บ้านเหรอ
มากินนี่เลยครับ เอาหนึ่งถ้วยนะครับนี่ครับเครื่องดื่มก็มีนะครับเอาน้ำเปล่าสักขวด
น้ำเปล่าอยู่
เอาอยู่ด้านล่าง อ้าวครับน้ำเปล่าสักขวดครับ อ้าว ทิวทัศน์นี่แหละครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับได้มานะครับนี่เป็นขนมเส้น สดๆเลยนะครับ มีกะหล่ำมีจิ้นซอยนะครับจิ้นหมูซอยลงไปนะครับแต่น้ำปรุงพิเศษครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาจิ้มพอนะครับ ว่ารสชาติเป็นจะได้นะครับ ครับเป็นจะปรุงมาเจ๊เลยนะครับ จิ้มให้ พ่อแม่พี่น้องพอสดๆเลยนะครับนี่ครับอ๋อ จิ้มพอแล้วครับ มันก็เป็น น้ำพริกปั่นครับพ่อแม่ปี้น้องครับเราใส่หอมป้อมลงไปนะครับตะกี้แม่กล้าบอกว่าใส่น้ำตาลด้วยก็ได้นะครับใส่ผงชูรสด้วยเหียครับได้ตีแล้วครับพ่อแม่ปี้น้องอ่ะนี่ครับตักใส่แล้วครับน้ำพริกปั่นน้ำพริกสดนี่นะครับ นี่ครับ อ้าวตักใส่ไปเลยโอ้พอดีเลยนะครับ เอาปิดฝาครับต้องเติมน้ำปลานะครับ เติมน้ำปลาลงไป ครับผมจะใส่น้ำตาลสักน้อยนะครับแต่ที่แปลกคือน้ำนี่ครับ เป็นน้ำพริกปั่นนะครับใส่หอมป้อมลงไปนะครับ กินนะครับบ่ต้องมีเป็นน้ำเงี้ยวน้ำอย่างนะครับนี่ครับ ครับ ใส่ผงชูรสให้หน่อย ตอนนี้ตักไปเลยครับ คนลงไปครับ นี่ครับหน้าตาก็จะเป็นที่เอี้ยครับครับน้ำเริ่มนัวมาแล้วนะครับนี่พริกนี่ก็มีความรสเผ็ดนะครับนะครับได้ตีแล้วนะครับนี่ครับพอหน้าตาครับจิ้มครับถึงเวลาลุยครับพ่อแม่ปี้น้องครับนี่ จิ้มมาก่อนครับก่อนอื่นต้องจิ้มน้ำพอก่อนนะครับ นี่ จิ้มน้ำพอก่อนนะครับ หวานหวานแล้วก็หอมพริกสดครับนี่ครับพริกสดที่ปั่นออกมาเนี่ยครับปั่นพริกแดงพริกเขียวแล้วก็ เอาหอมป้อมซอยใส่ตั้งหน้านะครับ หม้อครับพ่อแม่ปี้น้องครับอ่ะ วันนี้ผักสดบ่มีนะครับเมื่อกี้แม่เป็นว่าผักสด ขาตลาด ครับเอากำใหญ่ๆเลยครับ โอ้โหเหมาะขนาดนี้ครับเอา เหมาะครับ นะครับ สดน้ำไปหาครับ หวานหวาน หอมพริกแดงหอมพริกเขียวครับที่เปิ้นปั้นนะครับ น้ำที่ตั้งใส่ตะกี้นะครับ เหมาะ นี่ครับบรรยากาศหน้าร้านครับพ่อแม่ปี้น้องครับ เอา ลุยครับ ตักกำยังไงเลยนะครับ กำยังไงเลย รับแห่งแบบครับพ่อแม่ปี้น้องครับ อยู่ที่บ้านม่งหมู่เก้าตำบล สะบงอำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะครับแวะมากินได้นะครับเอา โอ้ครับพอแล้วครับเอาลุยครับทางตรงไม่ต้องอ้อม ขนมเส้นครับเป็นเส้นเป็นสายครับอันบัดจือว่าขนมเส้นนะครับ แล้วจ้อนยักยักเกินครับ ต่อเต็มปากเต็มกำเลยนะครับเอ้า เหมาะ ครับผมแม่น้องครับ มันมีมะถั่วดินด้วยนะครับ ตะกี้แม่ก้าเปิดใส่มะถั่วดินด้วยนะครับมันมะถั่วดินหอมพริกสดครับ ก็ถือว่าเป็นเมนูแปลกแห่งเมนูหนึ่งนะครับ ที่ต่างจากน้ำเงี้ยว ต่างจากน้ำยาปลานะครับ แต่นี่เป็น ขนมเส้นสูตรพี่น้องม้งบ้านลายอำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะครับ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องมาแวะจิ้มพอนะครับ ที่รสชาติที่เป็นเด็ดก็คือตัวนี้ครับนะครับ น้ำปั่นพริกนะครับ เอาแต่น้ำเงี้ยวเอาแต่ น้ำยาปลาเอาแต่น้ำต่างๆนะครับ ง่ายๆเลยนะครับนี่ครับ กดต่อครับนี่ เอาลุยครับ เหมาะครับเหมาะ ครับบรรยากาศหน้าร้านครับ วันนี้แดดฮ้อนนะครับ 10 โมงครึ่งครับมากินคนแรกเลยนะครับคุยนี่เหมาะพ่อแม่พี่น้องเฮ้ย มันหมดถั่วดินหอมป้อมก็มีกระหล่ำซอยอ่อนๆมาใส่นะครับหอมพริกแดงสดครับ หวานด้วยน้ำตาลครับน้อยๆนะครับ เค็มๆเห็นน้อยครับน้ำปลาครับนี่ครับ นี่ครับ ตอนใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับใกล้จะหมดแล้วครับผมแม่พี่น้องครับ นี่ครับมันพอครับ ต่อเผ็ดสะใจ หวานเค็มให้น้อย มันครับ นี่ครับ หิมน้ำครับหิมน้ำ เหมาะผมแปี้น้องเอ้ย ครับ หิมน้ำครับ หิมน้ำ เหงื่อแตกเลยครับ เผ็ดปอนักนะครับ แต่ลำครับ จะหมดแล้ว จะหมดแล้วครับ หน่อยกลางสุดๆ กินหมดเลย บ่หื้อเหลือครับ นะครับ ขอถ้วยขอจ๊อนครับ บ่หื้อเหลือเลยนะครับ เอา ครับ เปื้อนๆ ป้อแม่ปี้น้องครับ ก็มาจิมกั๋นได้นะครับ อยู่ตี้บ้านลาย ตำบลสบบง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยานะครับ ซึ่งเป๋นชุมชนของปี้น้องม้งนะครับ ลำครับ ขนมเส้นนะครับ ตี้ปรุงด้วยน้ำตี้หื้อผ่อตะกี้นะครับ เป๋นเมนูแปลกแหมเมนูนึ่งนะครับ เปื้อนๆ ป้อแม่ปี้น้องครับ นะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆ คนนะครับ ตี้ติดต๋ามฮับชม อย่าลืมกดติดต๋าม กดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์ ไปหื้อเปื้อนๆ ผ่อกั๋นนักๆ นะครับ จะได้มาจิมกั๋นนักๆ ครับ ปะกั๋นคลิปใหม่นะครับ ว่าผมจะปาป้อแม่ปี้น้องเปื้อนๆ ไปแอ่วตังใด กิ๋นตังใด เมนูแปลกๆ ตังใด เยียะอะหยังกิ๋นนะครับ แบบภาคเหนือบ้านเฮาครับ ตางเหนือบ้านเฮานะครับ ขอบคุณครับ